เจาะลึกชีวิตหลังแต่งงานของคิมเบอร์ลี่ ยกให้หนุ่มหมากเป็นเบาะในชีวิต พูดถึงสามีฟังแล้วใจฟูหนักมากค่ะ
I felt for you. Oh, I regret for losing the one.
ยิ่งแต่งยิ่งหวานกันจริงๆค่ะสำหรับคู่รักพระนางซุปตาหมาก ปริญ สุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัสค่ะ จากคู่จิ้นในวันนั้นค่ะ วันนี้กลายเป็นคู่ชีวิตเป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะ ส่วนข่าวดีในเรื่องทายาทที่หลายๆคนรอคอยค่ะ ทั้งคู่บอกชัดเจนแล้วนะคะว่าขอเวลาเที่ยวเวลาอยู่ด้วยกันอีก 2 ปีค่ะ ถึงจะมีสมาชิกตัวน้อยๆค่ะ
In love with you, you make me feel amazing when I'm next to
และล่าสุดค่ะสาวคิมเบอร์ลี่เองก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Vogue Thailand เจาะลึกชีวิตหลังแต่งงานในวัย 32 ปี และพูดถึงสามีสุดเลิฟคนนี้ด้วยว่า พี่หมากคือ safe zone เขาเป็นเหมือนเบาะในชีวิต เป็น support system ของคิมค่ะ เขาช่วย support ความรู้สึก คิมรู้สึกว่าคิมมีจิตใจเข้มแข็งขึ้น เพราะเขาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตทำให้รู้สึกว่าเคลียร์ได้ it's okay เขาสอนให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจะโอเค อีกที่หนึ่งก็คือบ้าน อยู่บ้านแล้วรู้สึกว่านี่คือที่ของเรา เราทิ้งตัวได้เป็นตัวเองได้เต็มที่ค่ะ ส่วนแผนการทำงานปีนี้ สาวคิมบอกว่าขยันขึ้น รับละคร2เรื่อง อยู่ในระหว่างพัฒนาบทค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัว แต่ขอไปฮันนีมูนก่อนค่ะ
Through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.